บ้านเฮามันกะส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ ฝันสูงหลายมันก็แทบสิเป็นไปบ่ได้เลย เป็นไทบ้าน อยู่ง่ายกินง่าย บ่เดือดร้อนไผแบบนี้ล่ะ
บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮานี่ละนา คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมัง อีพ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง เป็นหนทางทำมาหากินบ่อดตาย
บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮานี่ละนา คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมัง อีพ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง